สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรือนที่อยู่ในมือผมนะตอนนี้นะครับ จะเป็น Original diastar สีทองครับ ไซส์ สามสิบแปดจุดห้า มิล รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดมะยมเกลียวนะครับ แล้วก็มารุ่นต่อมาครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หรือปี สองห้าหกเจ็ด แล้วก็นี่ ห้าสิบ ปีนะครับ รุ่นนี้ครบรอบ Limited ห้าสิบ ปี สีทองนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้สีทองของ Rado นะครับ Original diastar ทำออกมาครั้งแรกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นั่นเองครับ เรือนนี้ก็ถือว่าออกมาสักพักแล้วครับ ในเมืองไทยน่าจะเหลือไม่ถึง ห้า เรือน จากที่เช็คมาล่าสุดนะครับ ก็เป็นพื้นหน้าปัด dial นะครับ เป็นลายต้นปาล์ม ก็ทำออกมาตามปีที่ผลิตออกมาครั้งแรกของสีทองนั่นเองครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ประวัติความเป็นมาของ Rado นะครับ ก็ยาวนานถึงร้อยปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นผู้เบิกและผู้มีวิสัยทัศน์ในวงการผลิตนาฬิกาที่ก้าวล้ำในเรื่องของ material วัสดุที่ทนทานต่อการขีดข่วน เหมือนรุ่นนี้นะครับ ก็วัสดุตัวเคสเป็น tungsten carbide แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์นะครับ ตรงตัวกระจก sapphire ก็เป็นแบบตัดเหลี่ยม เจรไนเหลี่ยมนั่นเอง ตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นสายหนา แล้วก็ทำออกมาใหม่ก็จะดูเพรียวบางมากขึ้น Rado มีความเป็นมาก็คือยาวนานถึงร้อยปี โดยพี่น้องนะครับ ต้นกำเนิดของ Rado ที่แท้จริงเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับ พี่น้องตระกูลชารุปตั้งโรงงานของตัวเองที่เมืองเลงนาวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และในปัจจุบัน Rado ยังคงมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเลงนาวครับ และเป็นที่รู้จักระดับโลกในฐานะผู้ผลิตนาฬิกาที่มุ่งเน้นการออกแบบและมีความทนทานนั่นเอง Rado เนี่ยมีวิสัยทัศน์นะครับ มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการปฏิวัติ วงการนาฬิกาในเรื่องของ material ต่างๆนะครับ เป็นผู้เบิกในเรื่องของกระจก sapphire เนี่ยฮะรุ่นนี้ผมเอามาชมให้ดูว่ายังเป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาล Original diastar ถ้าเรียกเต็มๆ Collection เรือนใหญ่ที่ผมถือนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่น New รุ่นนี้จะ สามสิบแปด มิล เคสของรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นเดิมที่เป็น tungsten carbide ตรงที่เป็น Ceramos หลายท่านน่ะน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูหลายๆคลิปของ Rado Ceramos ก็ทำมาจาก High-Tech Ceramic เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมอลลอยเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี pink gold นะครับ สี pink gold หน้าดำ silver แล้วก็สีทองหน้าดำ แล้วก็สีทองหน้าทองนั่นเอง จะมีด้วยกัน สี่รหัสนะครับ ถือว่าสี่รุ่นด้วยกันนะครับ ถ้าเรียกเข้าใจง่ายก็มีสี่สี สีสีของพื้นหน้าปัด แต่ถ้ารุ่นนี้ก็เป็นเพชรสิบเอ็ดเม็ดครับ ตัวพื้นหน้าปัดก็จะมีเล่นเล่นเล่นแสงนะครับ ตัวที่ผ่านมา ถ้าท่านไหนที่ชอบแบบความแบบสปอร์ตสปอร์ตบึกบึนหน่อย ดูมีน้ำหนักก็รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ เดี๋ยวผมก็จะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของ Original diastar ที่ผมคัดมาวันนี้ Rado ก็เป็นมีนักออกแบบที่เป็นอัตลักษณ์นะครับ แต่ละรุ่น เพราะว่า คอลเลกชันของ Rado รุ่นต่างๆนะมองปุ๊บรู้เลยครับว่าเป็น Rado จะไม่มีคล้ายแบรนด์ไหนนะครับ ถือว่ามองมองจะเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง มีความเป็น unique unique ของแบรนด์ อันนี้ผมลองใช้ไฟ black light นะครับ ไฟ black light สีฟ้าส่องดู ก็จะเห็นจุดพรายน้ำเป็นจุดเมล็ดไข่ปลานะครับ ตรง index ชั่วโมง แล้วก็เข็มนาที แล้วก็เข็มชั่วโมงนั่นเองครับ ส่วนเรือนนี้จะเป็นเพชรสิบห้าเม็ดครับ ถือว่าเป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะมี day date แล้วก็มีเอกลักษณ์ตรงที่สมอสีแดงตรงกลางด้านบนนะครับ ตรง สิบสองนาฬิกา แล้วก็ความโดดเด่นที่ผมอบอกไปครั้งแรกก็คือตัวเคส ตัวนี้จะเป็น tungsten carbide ที่เคลือบ ถือว่าเคลือบนะครับ ก็คือเคลือบกันรอย จะบอกอีกในหนึ่งก็คือทนทานต่อการขีดข่วนนั่นเองครับ หลายๆท่านนะครับที่ลูกค้าใส่มาเยี่ยมชมหน้าร้านมาพูดคุยกันก็ ตัวเคสนะครับ ตัวเคส body ตัวเรือนยังดูใหม่อยู่ครับ โอกาสเกิดรอยอ่ะค่อนข้างยาก แต่ในเรื่องหนึ่งที่ บอกกันแล้วกันครับ ก็คือระวังเรื่องการหล่นหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าตัวเคสอ่ะมีความแข็งแต่ก็มีความเปราะใช่ไหมครับ ก็สามารถแตกได้ ที่ให้ระวังเรื่องการหล่น เราอยู่บนข้อมือไม่หล่นหรอกครับ แต่ส่วนมากลูกค้าจะหยิบใส่กระเป๋าหรือว่า วางไว้อย่างเงี้ยมืออาจจะไปปัดได้เวลาวางบนโต๊ะ แต่ว่าก็มีเคสเปลี่ยนให้ครับแต่นาฬิกาเมื่อการหล่นนะครับผลกระทบ ที่ต้องเจอแน่ๆครับการมีปัญหาของตัวเครื่องด้านในเพราะว่าเป็นกลไก ต่อให้เป็นแบรนด์ไหนที่แบบว่าคุณภาพดียังไงก็ต้องมีอุบัติเหตุบ้างครับ ตัวเครื่องนะฮะถ้าหล่นกระแทกแรงๆจริง ส่วนเรือนนี้ก็จะเป็นสายดั้งเดิมนะครับสายแบบคลาสสิกดั้งเดิมแต่ว่าเพิ่มเข้ามาจะเป็นแบบกดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นแบบงัดนะครับตัวสาย แล้วก็พื้นหน้าปัดพลอยแดงนี่ครับเป็นออกสไตล์ลายดาว หน้านี้ถือว่าพื้นหน้าปัดหน้าแบบนี้นะครับหน้าตัวนี้เลย ในเดือนนี้เดือนมิถุนายนใช่ไหมครับเฉพาะหน้านี้ผมปล่อยออกไปแล้วมีลูกค้ามารับเป็นเจ้าของไปแล้วสี่ท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลย หลายๆท่านก็ชอบนะครับรุ่นนี้ แล้วก็สายก็สไตล์คลาสสิกส่วนรุ่นนี้ มีก็ยังฮอตต่อเนื่องนะครับฮอตต่อเนื่องก่อนที่คุณมาตินภูจะมารีวิวอีกนะครับ หลายๆท่านก็ดูคลิปของคุณมาตินภู คุณจ๊อบนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังต่อเนื่องเหมือนเดิมครับยังแรงต่อเนื่อง ด้วยพื้นของหน้าปัดด้วยสี silver บางท่านอาจจะไม่ชอบสีทองใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัว หลักชั่วโมงอ่ะจะเป็นพรายน้ำที่ชัดเจน เดี๋ยวผมใช้ไฟ black light ส่องให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะก็ประมาณนี้ Rado เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับคอลเลกชันของ Rado มี ภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ Rado ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นแบรนด์สัญชาติสวิสวิสนะฮะที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้เลย Rado เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเชี่ยวชาญด้านวัสดุของไฮเทคจริงไหมครับใช่ไหมฮะ และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยในแบบที่ไม่เหมือนใคร แบรนด์ Rado มีข้อได้เปรียบตรงที่รู้จักกันทั่วโลกและมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากในด้านการออกแบบ เพราะว่าผมขนาดผมอยู่กับ Rado ทุกวันนะครับเดินไปรอบๆเนี่ยผมสังเกตเลยครับว่าแต่ละเรือนแต่ละคอลเลกชันเนี่ยมีความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ที่แบบ หายากที่จะแบรนด์ไหนได้ลอกเลียนแบบนะครับ Rado เนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกและมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากในด้านการออกแบบอยู่แล้วและเป็นที่รู้จักดีว่า Rado มีชื่อเสียงในวงการ ของเทนนิสนะครับด้านกีฬา Rado ก็สนับสนุนนะครับ Rado มี brand ambassador ที่เป็นที่รู้จักระดับโลก ล่าสุดก็มีทำร่วมกับ X กับ คุณ นอรี่นะครับนักเทนนิส ที่เป็น limited หน้าเขียวนั่นเองครับ ที่จริง Rado ก็มีจุดขายหลักและจุดแข็งของ Rado ที่พิสูจน์ให้คนเห็นมากมายนะครับ การถ่ายทอดจุดเด่นหลักๆของ Rado อย่างชัดเจน เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราชนะใจลูกค้า ตรงไหนครับ ตรงที่ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มในเรื่องของเครื่อง Nivachron เข้ามา แล้วก็เรือนใหญ่ที่ผมโชว์เนี่ย ก็จะเป็นเครื่อง Power Reserve แปดสิบ ชั่วโมงทั้งหมดแล้ว แล้วก็ Rado เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุดออกมาใหม่ให้ดูเสมอนะครับ ในเรื่องของการทำสีสันต่างๆ Rado ถือว่าเป็นผู้นำตลอดกาล เหมือนปรัชญาของ Rado ที่ว่าถ้าเราจินตนาการได้เราก็สร้างได้ ถ้าเราสามารถสร้างได้ ถ้าเราสร้างได้เราจะทำนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นปรัชญาของ Rado อันนี้ก็ลองเขย่าเขย่า เราจะใส่นะครับ เราแค่เขย่าเบาๆครับ เราก็สามารถใส่ได้เลย ลูกค้าหลายท่านบอกว่าเราต้องหมุนขึ้นลานกี่รอบ ที่จริงอ่ะ การขึ้นลาน สิบ รอบ สิบห้า รอบ ยี่สิบ รอบ สามสิบ รอบ หรือว่า สี่สิบ รอบก็ถูกทั้งนั้นครับ ไม่ผิด เพราะว่าการจะขึ้นลานให้เต็มจริงๆ ถ้า แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าหมุนเต็มรอบจริงอาจจะหมุนถึง ห้าสิบ รอบ หรือว่า หกสิบ รอบเลย พนักงานบางท่านอาจจะแนะนำให้ท่านหมุนแค่ สิบห้า รอบ บางท่านแนะนำ ยี่สิบ รอบ บางท่านแนะนำ ยี่สิบห้า สามสิบ รอบ ก็ไม่มีถูกผิดครับ ก็ถูกเสมอ แล้วก็วันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ